หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ ให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม วิญญาณที่เมืองศรีเทพ ตอนขอขมาโทษและอโหสิกรรม กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินพระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณทุกภพทุกชาติ และดวงวิญญาณทั้งหลาย ณ เมืองศรีเทพแห่งนี้ ตลอดจนสรรพสัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ จะด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เพราะความโลภ โกรธ หลง ในภพชาติใดก็ตาม โปรดจงอดโทษ ยกโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดที่ผู้ใดกระทำแก่ข้าพเจ้าก็ดี ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกัน ตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ และบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน ณ วันนี้ ขอแผ่อุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เจ้าคุณนายคุณ และดวงวิญญาณทั้งหลายของเมืองศรีเทพ ในทุกภพทุกชาติก็ดี ทุกยุคสมัยที่ผ่านมาก็ดี ตลอดจนสรรพสัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย ขอจงอนุโมทนารับผลบุญนี้ไว้เต็มกำลัง และจงดลบันดาลให้พ้นจากความหิวโหย หิวกระหาย พ้นจากการจองจำเป็นอิสระ มีกายทิพย์สว่างไสวงดงาม ไปสู่สุคติสัมปรายภพ จงไปเกิดในภพในชาติที่ดีมีความสุขตลอดไป ณ กาลบัดนี้ ขอพลานิสงส์นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ สมบัติ สุขภาพดีและเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันเทอญ ขณะที่กำลังกล่าวอยู่นั้น ดิฉันเห็นวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นต่างนั่งคุกเข่าพนมมือเสมออก ก้มหน้านิ่งด้วยความเคารพนบนอบ ยอมรับชะตากรรม ตอนมีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์เป็นคนอย่างไร ตอนตายวิญญาณก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีจิตอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแต่อย่างใด ไม่เหมือนอย่างที่ท่านเคยได้เห็นหรือได้รับรู้มา เวลาที่วิญญาณอาฆาตจะดุร้ายน่ากลัวมาก คิดจะฆ่าให้ตายหมายเอาชีวิตให้ได้ แต่วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น เมื่อดิฉันกล่าวจบ วิญญาณซึ่งก่อนหน้านี้มีสภาพผอมโซ หนังหุ้มกระดูก ดูน่าเกลียดน่ากลัว ก็ยกมือพนมขึ้นไหว้เหนือศีรษะ พร้อมกล่าวด้วยเสียงอันดังกระหึ่มขึ้นว่า สาธุ พลันกายนั้นก็เปลี่ยนไปในทันที เป็นอีกกายหนึ่งที่สวยงาม ราวกับเทพบุตรเทพธิดา สว่างและดูมีพลังมาก ค่อยๆลอยขึ้นช้าๆสู่ในอากาศ ภาพนั้นคล้ายลูกโป่งจำนวนมากมายที่ปล่อยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายังไงอย่างนั้น ท้องฟ้าที่มืดครึ้มมานานก่อนหน้านี้ ก็พลันฟ้าเปิดสว่างจ้าขึ้นมาทันที นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยากจะอธิบายให้ผู้ใดเข้าใจได้ ถึงสิ่งลี้ลับที่มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้ เราทั้งหมดเดินกลับออกมายังรถโค้ชที่จอดรออยู่ที่เดิม แสดงว่าโชเฟอร์ไม่ได้เคลื่อนรถ และยังคงปฏิบัติตามที่สั่งไว้ ดังนั้นดิฉันจึงเอ่ยขึ้นมาลอยๆ ท่ามกลางทุกคนที่กำลังเดินตรงมายังรถว่า อ้าว ขึ้นมาได้แล้ว ขณะเดียวกันคนขับรถเห็นพวกเราเดินมาก็รีบเข้าประจำที่คนขับ และสตาร์ทรถทันที ปรากฏว่ารถเคลื่อนเดินหน้าได้ ทำให้ทุกคนพากันดีใจมากที่ไม่ต้องเข็นรถ คิดว่างานนี้คงจะต้องมีการออกแรงกันเล็กน้อย ดิฉันถามคนขับรถว่า คุณทำอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นรถจะติดหล่มอย่างที่ว่าเลย เขาตอบว่า เปล่า ก็รอพวกคุณกลับออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละ นี่ก็แสดงให้เห็นเป็นดังที่ดิฉันพูดไว้ตอนที่มาถึง สิ่งนี้เป็นประจักษ์พยานได้กับทุกคนจากประสบการณ์ตรงเรื่องจริงในสิ่งลี้ลับที่ได้สัมผัสมา รุ่งขึ้นพี่สาวซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วยเล่าว่า ตอนที่ดิฉันกำลังเดินชมโบราณสถานเขาคลังในส่วนบนที่เป็นกรุแตกอยู่นั้น คุณชรในฐานะประธานจัดงานทอดกฐินสามัคคีกับคุณนา โดยส่วนตัวแล้วทั้งสองท่านนี้จะมีความสนิทสนมใกล้ชิดกันมาก ทั้งสองเดินตามมาภายหลัง ปล่อยให้คนอื่นๆเดินล่วงหน้ากันไปก่อน เดินไปคุยไป เรื่องที่คุยกันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวดิฉันแทบทั้งสิ้น ฟังดูเหมือนมีการวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ล่วงหน้า จึงดูมั่นใจเหลือเกินว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ประโยคหนึ่งคุณนาพูดว่า ลูกชอนรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่จะไปจัดการกับคนชุดขาวก่อน โดยหารู้ไม่ว่ามีญาติสนิทของดิฉันเดินตามติดอยู่ข้างหลัง จึงสามารถได้ยินการพูดคุยของคนทั้งสองได้อย่างชัดเจนถนัดหู คำว่าจัดการทำให้พี่สาวดิฉันเก็บความรู้สึกไว้ไม่อยู่ เพราะอดเป็นห่วงดิฉันไม่ได้ เกรงว่าอาจจะคิดไม่ดีไม่ร้าย จึงโพล่งถามออกไปทันทีว่า คุณนาจะจัดการอะไรกับน้องดิฉันเหรอคะ ทั้งสองสะดุ้งเล็กน้อย หันหลังมามองคนถาม พร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะไม่คิดว่าจะมีคนได้ยิน แถมเป็นคนสำคัญเสียด้วย จึงยุติการพูดไว้เพียงแค่นั้น น่าเสียดาย ถ้าญาติดิฉันอดใจอีกสักนิด ฟังต่ออีกสักหน่อย และคอยติดตามดูว่า สตรีไฮโซท่านนี้จะทำอะไรก็คงจะดีไม่น้อย ต่อมาภายหลังดิฉันได้รับการเปิดเผยเรื่องนี้จากคนสนิทใกล้ชิดคนหนึ่งของคนทั้งสองนี้ว่า ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นกับดิฉัน ทั้งสองท่านนี้ได้มีการเดินทางไปมาอยู่บ่อยครั้ง ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เท่าที่ทราบมามีการทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดา และดวงวิญญาณทั้งหลายณที่นั้นมาแล้ว ครั้งหนึ่งคุณนากับคุณชรและคนสนิทอีกหลายคน ได้ไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่เมืองศรีเทพ เพื่อหวังจะช่วยส่งดวงวิญญาณให้ไปผุดไปเกิด
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
ปรากฏว่าวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นแสดงอาการดุดัน ไม่ยอมรับการปลดปล่อย ร้องเสียงหวีดอย่างโหยหวนชวนให้ขนลุก ทำให้หลายคนในที่นั้นหวาดกลัวไปตามๆกัน และบอกว่า
ไม่ต้องมาปลดปล่อยกู กูไม่ไป กูจะรอเจ้านายกูมาปลดปล่อยเอง
ดังนั้นคุณนาจึงได้กำหนดจิตพิจารณาดู และเห็นว่า เรื่องนี้ใครเป็นคนผูก คนนั้นต้องเป็นคนแก้ คนไหนทำ คนนั้นก็รับไป ทำแทนกันไม่ได้ ฉะนั้นเธอผู้นี้จึงใช้ญาณสื่อวิญญาณเหล่านั้นดู ถึงได้รู้ว่าเมืองศรีเทพกับดิฉัน มีกรรมผูกพันกันมาในอดีตชาติอันยาวนานนับพันปี นี่ก็ถึงเวลาแล้วที่วิญญาณทั้งหลายจะได้รับการปลดปล่อยให้ไปผุดไปเกิดเสียที แน่นอนว่าผู้ที่จะทำหน้าที่นี้ต้องเป็นดิฉัน ปัญหาจึงมีอยู่ว่าใครจะเป็นคนพูดเรื่องนี้กับดิฉันล่ะ ถ้าดิฉันเชื่อก็ดีไป แต่ถ้าไม่เชื่อและไม่ทำตามที่แนะนำ คนพูดก็จะพลอยเสียไปด้วย เพราะเรื่องอย่างนี้ยากที่จะให้คนเข้าใจได้ เดี๋ยวคนจะหาว่างมงายไร้สาระ สู้เก็บเงียบไม่พูดจะดีกว่า ถึงกระนั้นคนทั้งสองก็ยังมีกุศโลบายที่แยบคายกว่า โดยใช้วิธีชวนไปเที่ยว แต่ถูกดิฉันปฏิเสธมาตลอด เนื่องจากติดภาระการงาน ถึงอย่างไรคุณนาก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าดิฉันได้มีโอกาสไปเมืองศรีเทพสักครั้ง จะต้องเกิดปาฏิหาริย์บางอย่างในวันนั้นอย่างแน่นอน เพราะว่าดิฉันคือเงื่อนไขเวลาของเรื่องนี้โดยตรง และแล้วโอกาสนั้นก็มาถึง โดยเลือกวันทอดกฐินสามัคคีไปวัดวัดหนึ่ง ที่อยู่ในอำเภอชัยบาดาลนี่แหละ ถ้าชวนไปทำบุญละก็จะไม่พลาด ดิฉันจะไปด้วยเสมอ ถึงไม่ว่างก็ต้องว่าง ถ้าเป็นเรื่องงานบุญงานกุศล ครั้งนี้ก็เช่นกัน พอทอดกฐินเสร็จก็เลยไปเมืองศรีเทพกันต่อ ดิฉันไม่รู้เรื่องหรอก ไปไหนไปกัน คนที่รู้เรื่องดีคือคนที่วางแผนรับมือไว้แล้วเป็นอย่างดี รอแค่ผลพิสูจน์เท่านั้น เพราะเหตุนี้คุณนาจึงอยากให้ดิฉัน ได้ประสบกับตัวเองโดยตรง โดยระลึกได้เองไม่ต้องให้ผู้ใดมาบอก ดังที่ได้เล่ามาแล้วข้างต้น อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในวันนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตอย่างมากมาย ทั้งถนนหนทางการคมนาคมที่สะดวกสบายขึ้น แม้แต่ภายในอุทยานเองก็ดี ได้มีการพัฒนาไปมาก จนไม่มีเค้าเดิมหลงเหลือให้เห็น จึงทำให้ดิฉันเกิดความสับสนงุนงง จับต้นชนปลายไม่ถูก มองไปทางไหนก็แปลกตาไปหมด ภาพที่คุ้นเคยในอดีตเมื่อตอนที่มาครั้งแรก แทบจะถูกลบเลือนไปเกือบหมด แม้แต่ประตูทางเข้าก็ยังไม่เหมือนเดิม ขณะที่ดิฉันกำลังใช้สมาธิจิตเขียนเรื่องนี้อยู่ พลันเหมือนมีสิ่งหนึ่งเข้ามากระทบจิตอย่างแรงพร้อมกับคำว่า อินทราชัย ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ